ขาดทุน ไปร่วมหุ้นลงทุนก็โดนเขาโกง แอบไปนอนคุมโปงปากเบี้ยวชักดิ้นกระเดวว่าสายมุ้งขาดกระเด็นเลยว่าฉันแย่ อ้าว หลวงพ่อบอกโคมไฟนะโยมเอ้ยรายได้ฉันจะไปสร้างห้องน้ำไปอ้าวอบต.เปียกแมวโคมไฟสักใบใบละ100ไปแขวนบนสวรรค์ ชีวิตถ้าพัดวิทยุเราจะได้ดังตลอดเรื่อยไป แต่โคมไฟต้องด้วยพอพึ่งกอไก่6367รถนั้นกีดขวางการจราจร รถจะเข้าจะออกลำบาก อ้าวโคมไฟใบที่สี่ที่ห้าแหม่มาไม่ตุ้มไม่เถียงเลยเอง ไปคนละร้อยไม่มาสักทีเลยโคมไฟเราก็ลุ้นตั้งนานแล้ว อยากให้แสงสว่างหลวงพ่อกำชับนักหนาว่าโยมเอ้ย เศรษฐกิจมันตกสะเก็ดไม่ได้หยุดเลยตรงพระแป๊กอยู่ กรรมการบอกติดไปเยอะไม่ได้ก็เอาเก็บไปบ้าง เพราะว่าแน่นเลยพระป่าลอยฟ้า อยากได้นกเอานกต่อ นี่หิ้วโคมไฟใบสีม่วงสวยจัดเลยสี่คนแม่ลูกไปแน่วเลย สว่างแน่ไม่ต้องห่วงการเงินการงานความรักค้าขายนามสกุลแม่ด้วย แม่เลือกเอาจะเอาอันไหนก็สวยๆทั้งนั้นแล้วแม่ใหญ่จ๋าโกตกเป็นห่วงนะแม่ เราช้าไม่ได้แล้วแต่ช้าและสายเกินแก้แย่ใครช่วย รอรถเมล์รอได้เงินเดือนรอได้ รอผลรอได้ แต่ไปรอบุญ ผมอยากจะหล่อเหมือนสอนราม เหมือนสมบัติเมธานีแต่กลายเป็นสมบัติมีหนี้ ไปใหญ่เลย เอาถ้าใครจะไปบนสวรรค์เอาโคมไฟไปแฝงด้วย ฟังในขณะนี้ด้านวัตถุก็ลุงตู่ลุงแดงจะได้หยุดก่อน เดี๋ยวพระจะให้พรบรรดาญาติโยมทั้งหลายวันนี้วันโอ้นี่โคมไฟเนี่ยเอาไปสวรรค์ขายอะไรลูกขายอะไร ฮะ ตรงไหนลูก หลามเอาวันนี้เยอะ ร้านคุณยุ้ยตาโมเสียบไม้มาแล้วคุณยุ้ย คุณยุ้ยมายัง ไม่มาหรอก เอามาแล้วแล้วยกมือไม่บ่ายเลย ก็กราบพระไหว้พระกันก่อน
ใกล้มาแล้วครับใกล้แล้วเดี๋ยวหลวงพ่อ
อิมินาสักกาเรนะ
นะจะได้
พุทธังปูเชมิ
ตอนนี้เริ่มแล้วครับนะเริ่มแล้ว
อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง
อารยาคุณหมอมาแล้วลูกคุณแม่ลูก โอ้ยออกแจ้งให้ทราบว่าอาหารทั้ง10 อย่างที่จะครับนะ จะออกในช่วง
เชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังภิวาเทมิ
มาก่อน เดือนหนึ่ง นะ ยังไงก็แล้วแต่ก็ไปทำบุญได้ครับอาจารย์แดง